Yeah. คืนนี้มันหนาวทั้งที่ไฟยังสว่างกอดอะไรไม่ได้นอกจากเงาในกระจก Yeah. กอดความเหงาไว้แน่นในคืนที่ไม่มีใคร เสียงหัวใจมันดังกว่าเสียงของคนทั้งโลก ยิ้มให้ทุกคนได้แต่ข้างในใจมันพัง กอดความเหงาเอาไว้เพราะไม่รู้จะกอดใคร เดินคนเดียวบนถนนที่ไฟมันกระพริบ ชีวิตมันบุหรี่หมดลงไปทีละนิดคำว่ารักมันหายเหลือแค่คำว่าคิดเหลือเพียงเงาความหลังที่คอยสะกิดจิตโทรศัพท์ยังอยู่แต่ไม่มีเชื่อใครแชทเก่าที่เคยหวานวันนี้มันกลายเป็นไฟเผาใจหมอดไหมเหลือแค่ควันลอยไปความจริงมันโหดร้ายแต่กูก็ต้องยอมรับให้ได้ เคยมีมือให้จับแต่วันนี้มือมันว่างเคยมีคนข้างกายสุดท้ายก็ไม่เหลือใคร กอดความเหงาไว้แน่ในคืนที่ไม่มีใคร เสียงหัวใจมันดังกว่าเสียงของคนทั้งโลก ยิ้มให้ทุกคนได้แต่ข้างในใจมันพังกอดความเหงาเอาไว้เพราะไม่รู้จะกอดใคร กอดว่าไว้แน่ในคืนที่ไม่มีใคร เสียงหัวใจมันดังกว่าเสียงของคนทั้งโลก ยิ้มให้ทุกคนได้แต่ข้างในใจมันพังกอดความเหงาเอาไว้เพราะไม่รู้จะกอดใคร วิ่งหนีความจริงแต่ความจริงมันวิ่งไวพยายามจะลืมเธอแต่ทุกอย่างมันยิ่งชัดไปคำสัญญาที่เคยให้ตอนนี้มันไม่มีค่าใดเหลือแค่บทเรียนราคาแพงที่กูต้องจ่ายด้วยหัวใจ กลางคืนมันยาวเพราะความคิดมันไม่หลับเราไม่ได้ช่วยลืมแค่ทำให้เจ็บชัดโลกหมุนไปข้างหน้าแต่ใจกูมันติดลมยืนมองชีวิตตัวเองเหมือนดูหนังดราม่าคม ถ้าความเงียบมีเสียงมันคงร้องเรียกชื่อเธอ แต่ต่อให้ดังแค่ไหนก็ไม่มีวันได้เจอ กอดความเหงาไว้แน่ในคืนที่ไม่มีใคร ถ้าโลกมันไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร เจ็บจนชินชาน้ำตามันแห้งไป กอดความเหงาเอาไว้จนกว่าจะเข้มแข็งพอเดินต่อไป Yeah บางทีความเหงา yeah ก็คือเพื่อนที่ไม่เคยทิ้งกูไปไหน